วันนี้วันจันทร์นะฮะ คนยังไม่ค่อยเยอะมาก
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah, you and me,
เดี๋ยวร้านแรกวันนี้แวะดูเสื้อแจ็คเก็ตยีนร้านนี้ก่อนนะฮะ
meant to be in the great outdoors,
ปลายสน
forever free.
นี่นะ จะเป็นพวกเสื้อแจ็คเก็ตยีนสวยๆนะ
You and me,
รีวงรีวายนะ
meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.
สามคันนะฮะ ยามาฮ่า เช่ามาคันละหนึ่งร้อยนะฮะ
ไหนมือออกดิมือออกดิ ไม่มีเหรอวันนี้ ไม่มีไม่ไม่ไม่มี เอาไป
เชียบวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
ข้างในว่าเราบนวงจวันต้องเล่าไปเรื่อย
นี่วันนี้แวะให้กิ๊กกี้ดูกางเกงคาฮาร์ดก่อนนะฮะนี่ฮะ
ไปสนช่วยพ่อดูดิ
สีน้ำตาลนะฮะยี่ห้อคาฮาร์ดนะฮะ
เอาช่วยดูสิอย่าไปทำอย่างนั้นดูสิเออ
นี่ทรงกระเป๋าข้างสวยเลย นี่นะฮะดูกระเป๋า
มันเลอะ
เดี๋ยวเท่าไหร่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวมาหากางเกง biker ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวเหนือกันฮะให้ตักกี้พามาจัด สวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราจะจัดสักหน่อยนะราคาไม่แพง นี่ สีดำก็สวยนะตัวมีซิปเนี่ย
นี่เนี่ยใส่ง่าย
เออ
ได้แล้วหนึ่งตัวเลยเอาไปใส่เลยเล่นๆเนี่ย
เออ เออเนี่ยเอาจัดเลยตัวเนี้ยได้
เพราะมันนุ่ม
อ่านิ่มมันเป็นยางยืดไงยังไงก็ใส่ได้ เออ เนี่ยยางยืด
เป็นเสื้อกาดป่ะ
นี่นะตัวนี้
ต้องใส่กาดเองใช่ไหม
แหม สองร้อยซื้อได้อยู่ มันเป็นเอวยางยืดไงมันต้องมีไซส์
ต้องใส่นี่อ่ะ
อ่าเขาไปซื้อกับพลาสติกใส่
ใส่บัวดีดิเดี๋ยวแว่นมันแตก
ไอ้นี่ถูกกว่ามั้ง
ดูก่อนเอวได้เปล่า
มันยางยืดได้อยู่แล้วล่ะ ถ้าไม่ได้ต้องไปใส่ยางยืดต่างหากไง
ของเก่ามือสองของพวกนี้เป็นของญี่ปุ่นเกาหลีไง ของญี่ปุ่นเกาหลีใส่ได้
นี่ตัวนี้ยังจำเลยดูก่อนโอ้โห ลายพร้อย ตัวนี้ดูก่อนโอ้โห เป็นยีนเหมือนกันปะ วันนี้มันจันทร์รถน้อยคนไม่เยอะ
ไอ้ขอยืมใส่ลาดทิ้งตัวหลอกรูปหลอก
ฝนยังไม่ได้ตกเลย อากาศไม่ค่อยร้อนค่อยชั่วหน่อยพอได้ขี่ เดี๋ยวให้ตักกี้ดูกางเกงก็ ร้านนี้จะเป็นพวกเสื้อวอร์มนะฮะเสื้อวอร์มมือสองสวยๆนะนี่ตัวนี้ที่ตักกี้จับอยู่จะเป็นรีวายนะฮะสวยอยู่ นี่ ตัวนี้เป็นรีวาย ยู เอส เอ นะฮะ เป็นเสื้อวอร์มกีฬานะฮะสวยๆเลย ตลาดโรงเกลือนี่ต้องเลือกของเป็นพอสมควรเลยนะฮะ
ไม่ออกแน่เลย
นะ
อืม
ไหนดูดิมันโหเออ
มันก็กันได้มันไม่แพงก็ซื้อได้กี่บาทอ่ะ
เท่าไหร่กิ๊ก
เจ็ดร้อยอ่ะ
มันก็ราคาอยู่ตอนนี้
ห้าร้อยก็ซื้ออยู่
ต่อเขาดิ ทหารสวยจัง
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ ยู เอส
ไม่ใช่หรอก
เสื้อใหม่
ยู เอส อะไร ยู เอส ไม่มีหรอกเจ็ดร้อย ยู เอส โดนตกไปตัวนี้ก็มีสามพัน
อะไรของคุณครับ
เอ่อ
อะไรของคุณครับคุณไปสน นะตรงนี้ก็จะเป็นงานพวกเสื้อผ้าทหารนะฮะ นี่เป็นงานเสื้อผ้าทหาร กิ๊กกี้จัดไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะเมื่อกี้แจ็คเก็ตทหารนะฮะถูกใจก็ซื้อ
ไปเอาไม่ใส่หมวกล่ะครับเฮีย
โซน
ฮะ
ชุดทหาร
ไม่อยากใส่แล้วเหรอ
นี่มันใช้งานได้หลากหลายไงเป็นเสื้อกันฝนก็ได้
อืม
เอาไม่ร้อนแล้วเหรอ
มีธีมด้วย
อ่าไปบอกลุงพิตะลุงตั๊กโซนทหาร โซนนี้โซนทหารครับ
ไปกันเถอะ นี่นะฮะทหารเพียบเลยนะฮะ ใครชอบแนวทหารนะแถวนี้ทั้งเส้นเลยนะครับ เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อเชิ้ตกางเกงขายาวขาสั้นทหารนะฮะ เข้ามาอีกโซนนะฮะ อ่าเดี๋ยวแวะ
เร่งใส่มา
แวะกินลูกชิ้นร้านป้าก่อนรองท้องเดี๋ยวตอนเย็นมื้อใหญ่กินเยอะอิ่มเดี๋ยว นี่ กำลังทอดอยู่นะร้อนๆเดี๋ยวกินซะจุกแล้วตอนเย็นไม่มีท้องกินมื้อใหญ่ จัดรองท้องเบาๆนะลูกชิ้นเนื้อโรงเกลือ ตลาดโรงเกลือ
ดูเกี่ยวกันอะไรเกี่ยวกับ
นี่ดูโหน่ากินแล้วนะ เบียร์สักกระป๋องนะป้านะ <laughs> มันจะไม่กระป๋องเลยหลายกระป๋องเลย ผมตั้งไว้นี่เลยเดี๋ยวจ่ายตังค์ นี่ มาแล้วนี่ ลูกชิ้นยืนกินไม่ต้องกินที่บุรีรัมย์นะกินที่ตลาดโรงเกลือ
เราก็มีเรียนคิด
ใช่ถ้าจะยืนจะนั่งก็แล้วแต่เลยป้าบอกแล้วแต่มึง <laughs> จะยืนจะนั่งก็แล้วแต่มึง อืมร้อนๆอร่อย
เราใส่ยังไง ใส่ถั่วปะ เอาใส่จานเหรอ ใส่ไส้เหรอ
โซนนี้ก็เป็นซอยถนนแบบพวกตุ๊กตานะฮะ อิ่มลูกชิ้นแล้วก็เดินเล่นสักนิดนึงนะฮะ
อะไรโอ้โหเป็นลมเพื่อกันกินเป็นล็อก สามพันเลยตายมา มาตัวเล็กมา
กิ๊กกี้ไปไหนแล้วกิ๊กกี้
เอาขึ้นรถพ่อเลย รถกิ๊กกี้ได้แล้วสองพันจากไอ้กิ๊กกี้แล้วไปตัวเล็กขึ้นไปก่อน
จ้า กิ๊กกี้จัดไปสองพันเหรอเสื้อหรืออะไรสองพัน
เอาดูไหม เสื้อได้พอดีเลย
คาฮาร์ดเหรอ คือเขาตั้งใจมาซื้อนะ
พ่อไปแกะ
อ่ะลูกชิ้นก็ใส่จานมาแล้วนะ
เอ้ยไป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 ก่อนไปไปไป
โอ้โห
ไปไปแล้วเย้
มีของเล่นแล้วด้วยมีของเล่นแล้วด้วย
จุ๊บจุ๊บด้วย
นี่ลูกชิ้นใส่จานไปแล้ว
เออกินก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น
สี่โมงกว่าๆนะฮะร้านก็เริ่มเก็บกันแล้วนะฮะตลาดโรงเกลือ อ๋อแต่ฝั่งนี้ยังเปิดกันเยอะอยู่ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกผ้ายืดเสื้อยืดพวกเปิดกระสอบนะฮะ เอ้ยไปซื้อ ซื้อแมนยูสีเสื้อแมนยูสีขาวแดงอะสวยใช่ไหมเสื้อกีฬา
งานนะ
ปักอะปักอะ
นี่เขมรนั่นน่ะ
เออเนี่ยเขมรเนี่ยติดเนี่ยต้องเสาอีกแล้ว
ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นฝั่งกัมประเทศกัมพูชาแล้วนะฮะเนี่ย นี่นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งประเทศกัมพูชาละ เห็นรั้วด้านหน้าไหมฮะข้ามรั้วไปก็จะเป็นฝั่งกัมพูชาละ
ได้ไม่ปรับได้
นี่นะฮะ
นั่นแหละ
เฮ้ยมีมอไซค์ป่ะเช่ามอไซค์อ่ะ
นี่ แนวรั้วยาวเลยฝั่งประเทศกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านเรานะฮะ
ถึงตามตัว ไม่มี
มันมีแต่มันน้อยมันต้องเป็นร้านกีฬาแบบนี้แหละแต่เขาไม่รู้ไป
ไปกันต่อวัยรุ่น่ไป
ไปเย บอกมือให้ลงตั้งหน่อย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้ย
โอ้สวยงามเลยอันนี้ พ่อหนุ่มแว่นขาวนี่หล่อมากเลยพ่อหนุ่มแว่นขาวเนี่ย
บ๊ายบายมองกล้องด้วย บ๊ายบาย เจอลงตาหน่อยไป ไปลงตาหน่อย ไม่ผ่าน เอาก็เอาได้สี่พันห้าไม่เป็นไร มีหลายราคาสี่พันห้าสามพันห้าหกพันห้า สามพันห้าก็มีไม่ต้องหกพันห้า จากการเอาปะล่ะ จากการเอาปะล่ะ สามพัน ตั้งแต่ดูดูดิดูดิดูดิสองมือ ตั้งถ่ายวิดีโออยู่ต้องบินบินหน่อยเครื่องบินไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอา กระสอบหนึ่ง
ได้
สี่พันห้าเหรอ
สามพันห้าก็มี มันมีหลายน้ำมัน มันแล้วแต่เกรดดิน มีสามพันห้าสี่พันห้าห้าพันห้ามันแล้วแต่ว่า เดี๋ยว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 
ฮะตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วนะฮะ ตูเนซองโฮเทลนะฮะอรัญญประเทศ เดอะเป็ดกำลังเข้าไปติดต่อห้องพักอยู่นะฮะนี่เราถึงโรงแรมแล้ว ตูเนซองโฮเทลนะฮะ อยู่ในตัวอำเภออรัญญประเทศเลยนะฮะ ปกติผมมาอารัญผมก็จะมานอนโรงแรมนี้ทุกทีนะฮะเดอะเป็ดจะพามานะฮะ โอ้สบายเลยนะครับลูกพี่ ลูกพี่สบายเลยนะครับลูกพี่
ปกติเห็นออกช่วงบ่ายไงคะก็เลยว่าเดี๋ยวเย็นคงกลับเข้ามา
สบายไหม
โอ้ลูกพี่สบายเลยนะลูกพี่เนาะ
บอกลุงตั๊กสบายไหมครับ
สบายครับเดี๋ยวคืนนี้เรานอนนี่ใช่ไหมครับ แล้วเล่นน้ำตรงไหนฮะเล่นน้ำตรงไหนไหนพาลุงพาลุงตั๊กไปเล่นน้ำ
อ่าลุงตั๊กอ่ะโชว์ลุงตั๊กหน่อย
ไหนพาลุง ไหนพาลุง พาลุงตั๊กไปเล่นน้ำตรงไหน
โอเคเดี๋ยวพ่อแกะ
ไหนพาลุงตั๊กเล่นน้ำตรงไหนไปสน นี่ครับอยู่บริเวณล็อบบี้โรงแรมนะฮะ
ไปเลยพ่อไปเลยน้ำแล้วเร็วไม่ได้เล่นนะ
มีชุดยังมีชุดยัง
ซื้อขึ้นมาแล้วโดนไปอีกสองร้อย แว่นตาอีกอันนึงอีก
อืม
ไปพ่อแกะให้ น้ำโรงแรมอะไรอ่ะ อยู่บ้านกับแม่ดิ ไหนอะบ่อน้ำอยู่ไหนดูสิ
ไปใครจะไปเล่นน้ำ
เออใครเล่นน้ำยกมือขึ้น
ใครจะ
เออไปเลยบอกลุงกิ๊กมาเลย
ไหนห้องอยู่ฝั่งไหน
โน่นหนึ่งศูนย์หกตรงนู้น
อ๋อเดี๋ยวค่อยเอาผ้าลง
ไป ไปลุงกิ๊ก
นะมา ไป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 เล่นด้วยกันไป นี่ก็จะเป็นบริเวณ ห้องพักสระว่ายน้ำของเรานะฮะ บริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรมตูนซองนะฮะ อ่าสำหรับใครที่พาครอบครัวมาเที่ยวนะจะมีห้องพักบริเวณนี้นะ ติดหน้าห้อง มีสระว่ายน้ำเลยนะฮะ ว่ายน้ำกันได้ชิวๆเลย
มานี่เดินมานี่เลยเดี๋ยวเอาไปลงใหม่เดี๋ยวได้
เดี๋ยวเราไปเอาผ้ากันก่อน
มาน้องมา น้องมาน้องเอารถไปอีกไหม
เป๋าเป้ก็อยู่ใส
เดินไปเดินไปพอออกไปนู่นสุดเลย
ยังไม่เอาลงอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นไปนู่นไปบ่อน้ำอยู่ไหน
ผม น่าจะเอาลงเลยแหละ
เอาไปเอาไปที่
ไม่มีอะไรมีแค่นี้ใช่
เอาไป เอาไปนู่นไปบ่อน้ำมาลงไป
นี่นะครับติดถนนใหญ่เลย เลี้ยวซ้ายมานิดเดียวก็จะเป็นบริเวณโรงแรม ตูนซองโฮเทล นี่นะฮะ เหมาะสำหรับครอบครัวนะมีสระว่ายน้ำด้วยที่อย่าเพิ่งล็อกนะ
ตรงรีสอร์ทครับตรงอ่า ตรงไอ้โคกสะแบงสามแยกโคกสะแบง ต่อข้างหมูกระทะ มานี่มานี่ไปส่งนี่ ใช่ครับ ขอชุดก่อนมา
อ่าตอนนี้เข้ามาในบริเวณห้องเราแล้วนะฮะนี่ห้องเรานะฮะ ตูนเนอร์สองนะฮะนี่นอนได้สามคนเลยเตียงใหญ่แล้วก็มีเตียงเล็กนี่ครับด้านหน้าติดสระว่ายน้ำเลยนี่ออกประตูนี้สบายๆสำหรับใครที่พาครอบครัวมานะฮะนี่เส้นนี้ ออกห้องปั๊บ ก็จะเป็น สระว่ายน้ำด้านหน้าห้อง นี่ก็เป็นบริเวณในห้องนะฮะนี่จะมองเห็นในห้อง ก็จะสะดวกหน่อยนะฮะ เราก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้า นี่นะ พาครอบครัวมาสบายๆเลยครับ สระว่ายน้ำอยู่หน้าห้องพักผ่อนนอนเล่นชิวๆแช่น้ำเล่นนะนี่ก็ไปบริเวณด้านหน้าโรงแรมติดถนนเลยนะฮะสะดวกครับผม สำหรับใครมาอารันนะมาพักได้ที่โรงแรมตูนซองโฮเทลนะฮะ สบายๆเลยฮะ มาช่วงเย็น แดดไม่มีแล้วนะ สบายๆ นี่ก็เป็นบริเวณห้องที่เราพัก นี่ เครื่องรางเพียบ เครื่องรางเพียบเดยอง
ยืนยืน
เครื่องรางเพียบ
ยืนเลยครับมา
นี่นะฮะ
เอาชุดเตรียมโดดน้ำเลยครับ
จะมีตู้เสื้อผ้า มีตู้เย็นให้
เอาเลยครับผมพร้อมแล้วครับบอกลุงตั๊ก
ค่าห้องเท่าไหร่เป็นเดือนนี้ที่คืนเท่าไหร่ที่นี่
หกร้อยห้าสิบบาทเขาลดปกติปกติเจ็ดร้อยเหลือหกร้อยห้าสิบบาท
นี่นะ ปกติตักกี้มานอนหกร้อยห้าสิบก็จะเหลือหกร้อยถ้วนนะฮะมัน
ไม่หกร้อยหกร้อยห้าสิบ
อ๋อลดเหลือหกร้อยห้าสิบบาทหนึ่งคืน
ใช่เหลือคืนละหกร้อยห้าสิบปกติมันเจ็ดร้อยบาท
นี่นะ ปกติราคาเจ็ดร้อยบาท ตอนนี้ก็เหลือหก
โปรโมชั่น
หกร้อยห้าสิบบาทนะ ชั้นล่างชั้นหนึ่งเลย ด้านหน้าเป็นสระว่ายน้ำนะ นี่เป็นบริเวณห้องน้ำนะฮะ ห้องกว้างอยู่นะครับ ห้องน้ำสะอาด แอร์เย็นนะฮะ ดูครับ มีโซน shower อาบน้ำนะฮะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ แล้วก็เป็นโซน
มามามา
นี่นะฮะ
มาสิ
ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านไม่แคบนะฮะ พักได้ฮะ สองคนสามคนคนเดียวสบายๆเลย มีการน้ำร้อน มีน้ำเปล่าให้สองขวดนะครับ นี่นะฮะ
พร้อมยัง
มีทีวี มีแอร์เรียบร้อยนะฮะ เป็นห้องแอร์ หกร้อยห้าสิบ ครับ สบายเลย อรัญประเทศนะฮะ ตูเดอะสองโฮเทล
พี่ บอกหกพันห้า
โอ้ย ระดับ นี
อ่ะบอกลุงตั๊กพร้อมยัง
่ ไปไปไป
ใส่แว่นไหนลุงตั๊กดูด้วย
ไปไปไป โอ้โห คุณนี่ชุดพร้อมมากเลยนะครับ คุณไปสน
อ่าพร้อมยังครับ
โอ้ กางเกงเท่เลย ซื้อมาเมื่อกี้เลยเหรอกางเกงเนี่ย
ใช่ใส่แว่นเลยไหม อ่าโอเคครับ
ใส่แว่นด้วย โอ้โห
ด้วยเล่นด้วย
โอเคครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดไป
เอาว่ายน้ำให้ลุงตั้งดูก่อน
เล่นน้ำสระว่ายน้ำกันนะฮะ
เอาว่ายน้ำให้ลุงตั้งดูก่อน
นี่นะฮะ พระเอก อ้าว กิ๊กกี้
ไหนมาดูเลยเร็วหน้า
ดูแค่ท่อนบนพอด้านล่างไม่ได้ครับ เดี๋ยวช่องปลิว
ช่องใหญ่ด้วย
ช่องใหญ่ด้วย ผู้ติดตามเกือบสองร้อย
ไหนลืมตาลืมตา
ช่องใหญ่มาก ช่องใหญ่มากช่องนี้ สักวันหนึ่งเราจะโตนะฮะ นี่กวนเราถ้ามีแค่นี้เดี๋ยวเราจะออกทริปกันบ่อยๆช่องเราจะได้โตไปด้วยกันนะฮะ
เดี๋ยวพ่อเอาให้ อ่าว่ายน้ำให้ลุงตั้งดูก่อน เอาดูไหนโอ้โหดำน้ำดำน้ำไงโอ้โห
เฮ้ย โอ้โหโคตรเท่เลย โคตรเท่เลย
เอาดูลุงตั้งดูลุงตั้งดูกล้องไงว่ายน้ำไงโอ้โหว่ายน้ำไงโอ้โห
โคตรเท่เลยโคตรเท่เลย โคตรเท่เลย นี
โอ้โหดู
่ กิ๊กกี้ ดักกี้ตักกี้
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่อะไรเนี่ยสนกี้
ดูดูดู
ไปลุย
ไป
ลุยลุยเดี๋ยวรอพ่อก่อน
โอเคครับ เปลี่ยนชุดไปว่ายน้ำกับหลานกันครับ นี่
ใส่แว่น
ไปสน
ตักเลยโอ้เอามือตีดิมือได้ตีเลยตีเลย มือตีหน่อยโอ้โหตั้งไว้แล้วโอ้โหจับเลยจับนี่ เอาเอาไว้โอ้โหตั้งโอ้โห ไม่ต้องลงเราไม่ต้องลงตั้งยืนนี่พอยืนยืน ยืนเออไม่ต้องลงมายืนยืนอ่ะยืนพ่อเออ โอ้ย เอาดำน้ำหน่อยดำน้ำหน่อยโอ้โหหัวเปียกหน่อยโอ้โห เอานั่งนั่งนั่ง เออหัวเปียกหน่อยเออ ดำน้ำหน่อย ดำน้ำโอ้ยืนเลยน้องยืนยืนเอาขายืนได้ยืนถึง อ๋ออย่าอย่ากินน้ำกินน้ำไม่ได้ดำไม่เฉย ห้ามกินเออดำน้ำ
หยองเย็นไหม
เอาดำน้ำให้ลุงตั้งดูลุงตั้ง
ไหนลองดำน้ำ
หนึ่งสอง
ไหนดำน้ำโชว์ลุงตั๊กดิ
น้ำดำ
ดำน้ำไง
เออน้ำท่วมดำน้ำน้ำน้ำ
ดำน้ำโชว์ลุงตั๊กก่อน กิ๊กโดดมาเลยพี่ถ่ายให้
ดูลุงกิ๊กโดดแล้วลุงกิ๊กโดดน้ำแล้ว
สวย เอาสวยๆเลยนะ มาครับดูกิ๊กกี้ฮะกิ๊กกี้
ดูลุงกิ๊ก
กิ๊กกี้กระโดดแล้วกิ๊กกี้ วอร์มด้วยกิ๊กกี้วอร์มด้วย
ก่อนลุงกิ๊กมา
ไปสวนดูดูกิ๊กกี้
เร็วเร็วบอกกิ๊กเร็ว
ดูกิ๊กกี้ดูกิ๊กกี้
เอาตีน้ำเลยตีน้ำดิตีเร็ว ไม่น้ำ
เหี้ยเกงในหลุด ไอ้เหี้ยไอ้เกงในไอ้เกงในหลุดเลย
เอาดำน้ำ
<laughs>
ทีแรกว่าจะเปลี่ยนกางเกงว่ายน้ำเอ๊ะบ็อกเซอร์ก็ได้วะแม่บ็อกเซอร์ไม่หยาน
เออ
ไปน้ำไปน้ำ ไปน้ำไปน้ำไปน้ำเอาตีตี
โอเคตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านพี่โก้แล้วนะฮะนี่ เป็นไงครับ อย่าไปจับเตาไฟนะไฟสน
จับจับจับมาพ่อ
อ่า โหมาถึงฝนตกพอดีเลย นี่เจ้าของบ้านพี่โก้นะฮะ
บุหรี่อะไรครับพี่
ไม่ได้ถ่ายอะไรว่ามามืดตึ๊บแล้วนี่ถ้ามาตอนเย็นยังมองเห็นอะไรหน่อย
รอฟรีไหม แล้วต้นเท่าไหร่พี่
มองเห็นนะพี่
รอขอลองอยู่ได้ไหม
นี่บริเวณบ้านพี่โก้นะฮะนี่ มามืดไปหน่อยเลยไม่เห็นอะไรเลย นี่นี่เจ้าของบ้านนี่ นี่พี่โก้เจ้าของบ้านอ่านี่บ้านแกกว้างขวางเลยนะฮะ
ต้อนรับ ดูมุมนี้ดูมุมนี้
ไหนพี่ โอ้โหนี่ถ้ามาตั้งแต่ตอนเย็นคงถ่ายได้เยอะเลยเนี่ย นี่พี่โก้พี่โก้พาเดินเที่ยวบริเวณบ้านกันนะฮะกว้างมากเลยนี่อย่างกับรีสอร์ท นี่พี่โก้พามาดูวิวด้านในนะฮะ นี่ เดี๋ยวพามาดูที่ที่พี่โก้ซื้อเพิ่มไว้โอ้ตรงนี้อย่างสวยเลยอะ
ใช่ผมจะซื้อเพิ่มไว้ข้างหลัง
แล้วตรงจะเป็นบึงนี่ของใครพี่โก้
อันอันนี้คือเป็นสระน้ำเขาไว้รดน้ำต้นไม้ตรงนั้น
โอ้มองไม่เห็นแล้วเสียดาย
เสียดายพี่มาเย็นวันนี้หน่อย
วิวสวยเลย เออ
บรรยากาศดีเลยพี่
โอ้โหนี่บึงสวยเลยอะ
ใช่
โหมามองถ่ายมองไม่เห็นแล้วโกโปรน่าจะมองไม่เห็น